Porpear พอดแคสต์ที่แคร์สุขภาพทุกเรื่องของผู้หญิง สวัสดีค่ะ แพรนะคะ แพทย์หญิงอัศมาวานิตันติกุลค่ะ ก็วันนี้นะคะ จะเอามาพูดในเรื่องที่ต่อจากคราวที่แล้วสักเล็กน้อย ก็วันนี้จะพูดสั้นๆเลยนะคะ เป็นเรื่องของ PCOS คราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องว่าประจำเดือนไม่มา ประจำเดือนมาห่างมาน้อยกันไปแล้ว สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีในเรื่องของความเครียดเนาะ แต่ว่าที่หลักๆเลยที่เป็นจากรังไข่เนี่ยเกิดจากการที่ไข่ไม่ตกค่ะ แล้วมันก็จะมีภาวะหนึ่งที่เราเรียกว่า พี ซี โอ ก็คือภาวะที่ไข่ไม่ตกเรื้อรังนะคะ ซึ่งมันเป็นภาวะที่ผู้หญิงพบบ่อยมาก คือจริงๆ ถ้าใครไปถามคนรอบข้างก็จะมีคนที่บอกว่า เอ้ย เป็นไข่ไม่ตก เป็น พี ซี โอ อะไรอย่างเงี้ย มี มันต้องมีอ่ะ คือหมอหลายๆคนก็จะวินิจฉัยกันบ่อยมากๆเลย ทีเนี้ยก็เลยอยากจะพามาดูกันว่า เอ้ย ทำไมโรคเนี้ยถึงเป็นกันบ่อย แล้วบางคนก็รู้สึกว่า เอ้ย บางทีก็เป็น บางทีหมอก็บอกว่าไม่เป็น งงว่าตัวเองเป็นหรือไม่เป็น แล้วมันต้องรักษายังไง บางทีหมอก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไร ก็จะสับสนนะคะ หรือบางคน อันเนี้ยเจอบ่อยมากๆ คือเป็นสิว ไปหาหมอสิวค่ะ ไปหาหมอผิวหนัง แล้วหมอก็ซักประวัติเรื่องประจำเดือนด้วย แล้วก็เอ้ย บอกว่าเนี่ยที่สิวขึ้นอ่ะ เป็นจาก พี ซี โอ แน่ๆเลย เป็นจากไข่ไม่ตก คนไข้ก็งงเข้าไปใหญ่ว่ามีสิวเนี่ยไข่ไม่ตกมันเกี่ยวกันยังไง บางทีเนี่ยหมอสิวก็จะไล่ให้มาหาหมอสูว่าเออไข่ไม่ตกนะ ไปหาหมอสูสิ ให้กินยาคุม หรือบางทีเขาสั่งยาคุมให้กินเลย เป็นต้น ทีเนี้ยเป็นสิวมันอาจจะเกิดจากฮอร์โมนได้นะคะ มันอาจจะเกิดได้จากหลายอย่าง เดี๋ยวเราจะเอาเรื่องสิวมาพูดกันต่อ แต่ว่าวันนี้จะขอพูดเรื่อง พี ซี โอ ก่อนว่า PCOS มันคืออะไรกันแน่นะคะ ก็ขอเริ่มจากคำแปลก่อน PCOS เนี่ยก็คือย่อมาจาก Polycystic Ovarian Syndrome Polycystic ก็คือการมีซิสหลายๆซิส Ovary นะคะ แล้วก็ Syndrome ทีเนี้ยคือคำพูดอ่ะมันเหมือนแปลว่าเรามีซิสหรอ เรามีถุงน้ำที่รังไข่หรอ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ ที่เห็นเป็นถุงน้ำเนี่ยจริงๆมันเป็นฟองไข่ค่ะ มันเป็นฟองไข่เล็กๆที่มันไม่ตกแล้วมันค้างอยู่ คือเราเรียกว่าไข่ไม่ตกเรื้อรัง Polycystic เนี่ย เพราะว่าปกติแล้วเวลาไข่ที่ตกนะคะ มันจะโตหนึ่งฟองแบบโตเด่นไปหนึ่งฟอง พอโตหนึ่งฟองปุ๊บแล้วฟองนั้นได้ตกแล้วเนี่ย ฟองอื่นที่มันโตตามไม่ทันมันจะฝ่อ แล้วมันก็จะหายไป แต่ในคนไหนที่ไข่ไม่ตกไง คือมันอาจจะโตหลายๆใบนะ พร้อมๆกัน คือรอบเดือนนึงอ่ะ สิบยี่สิบใบอาจจะโตได้ แต่มันไม่ตก พอมันไม่ตกปุ๊บ ฟองอื่นมันไม่ฝ่อค่ะ ก็เลยเป็นฟองเล็กๆที่ค้างอยู่กันไปเรื่อยๆ แล้วก็เลยมองเห็นเหมือนมีฟองไข่เล็กๆหลายๆฟองอยู่ที่รังไข่นะคะ ทีนี้เกณฑ์ในการวินิจฉัยของ พี ซี โอ มีอะไรบ้าง ซึ่งจริงมันเป็นที่ถกเถียงกันมากเลยว่าการวินิจฉัยมันควรเป็นแบบไหน แต่จริงๆแล้วก็การวินิจฉัยที่เป็นที่ยอมรับกันมากที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นการวินิจฉัยด้วยเกณฑ์สามข้อนะคะ คือสองข้อเนี่ยดูจากอาการ อีกหนึ่งข้อดูจากการอัลตราซาวด์ ข้อแรกเลยก็คือเมนไม่มา ที่เล่ากันไปแล้วว่าเมนไม่มาหรือเมนมาน้อย เมนมาน้อยคืออะไร เมนไม่มาคือไม่มาเกินสามเดือน หรือเมนมาน้อยคือห่างเกินสามสิบห้าวัน หรือปีนึงน้อยกว่าเก้าครั้ง อันเนี้ยก็คือประจำเดือนที่ผิดปกติแบบไข่ไม่ตก อันที่สองก็คือมีอาการของ ฮอร์โมนเพศชายเยอะ เช่นมีสิวเนี่ย อันนี้ไงที่หมอผิวหนังชอบส่งมาใช่ไหมคะ มีสิวผิวมัน หรือว่าเป็นมีขนดก คือคำว่ามีขนดกเนี่ยมันพูดยาก เพราะว่าถ้าเราเป็นขนในร่มผ้าที่ตำแหน่งแบบใต้รักแร้หรือที่ซิมิของเราอะที่ตำแหน่งปกติเลยอะมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวนะคะ อันนี้แล้วแต่คนเลย แต่ถ้ามีขนเยอะแบบฮอร์โมนเพศชายมันเป็นแบบไหน มันจะมีขนขึ้นในบริเวณที่มันไม่ควรขึ้นในผู้หญิง เช่นหนวด คาง หน้าแข้ง หรือว่าที่พุงเงี้ย คือ คือใต้สะดือลงไปตรงแนวกลาง มันมีขนขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าขนที่หัวนม หรือที่หน้าอกเงี้ย คืออันเนี้ยคือผิดปกติเลย คือถึงไม่เยอะนะ แต่มัน มันขึ้นแบบเห็นชัดเจนเนี่ย อันเนี้ยคือแปลว่ามีฮอร์โมนเพศชายสูงแล้วนะคะ สิวเนี่ยมันพูดยาก เพราะว่าสิวเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายแบบ สิวอักเสบเราเกิดเราอาจจะเป็นสิวจากอย่างอื่นที่ไม่ใช่ฮอร์โมนก็ได้ อันเนี้ยก็จะต้องให้หมอผิวหนังเขาดูอีกทีว่าลักษณะสิวแบบไหนเหมือนสิวจากฮอร์โมนหรือไม่ใช่นะคะ ส่วนเกณฑ์อันที่สามก็คือมีฟองไข่เล็กๆที่รังไข่ อย่างที่บอกค่ะว่าจากการอัลตราซาวด์เนี่ยเราเห็นฟองไข่เล็กๆ ซึ่งฟองไข่เล็กๆพวกนี้มันก็จะมีเกณฑ์ในการวินิจฉัยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในสามข้อนี้จริงๆไม่ได้จำเป็นต้องมีทุกข้อ มีแค่สองในสามข้อก็ถือว่าเป็น พี ซี โอ แล้ว เพราะฉะนั้นวินิจฉัยเนี่ยง่ายมากเลย ถ้าคนไหนนะมีสิวแล้วเมนมาห่างเมนมาน้อย บางทีหมอวินิจฉัยเลยไม่ต้องอัลตราซาวด์ก็เป็นไปได้ หรือถ้าคนที่มาด้วยแบบมีเมนมาน้อยๆ เมนไม่มาแล้วไปอัลตราซาวด์ดูแล้วเจอฟองไข่หลายๆฟองบางทีเขาก็วินิจฉัยแล้ว แต่จะบอกว่าการที่เราเจอฟองไข่ลักษณะแบบนี้ในคนที่เมนมาปกติแล้วไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการวินิจฉัยมันก็เลยหละหลวมนิดนึง แต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เกณฑ์การวินิจฉัยอะจริงๆแล้วเราควรจะต้องแยกโรคอื่นออกไปก่อน หมายความว่าอะไร เหมือนเราเล่ากันไปแล้วอะว่าสาเหตุของเมนไม่มาเกิดจากอะไรได้บ้าง ถ้าเราตัดสาเหตุพวกนั้นคือเราตรวจนู่นนั่นนี่ออกไปหมดแล้ว เช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท้อง ฮอร์โมนไทรอยด์ ฮอร์โมนการหลั่งน้ำนมอะไรก็ตามเนี่ยไปแล้ว แล้วมันไม่เป็น ก็ถือว่า ถ้าเข้าเกณฑ์นี้ก็อาจจะเป็น พี ซี โอ ได้เหมือนกันนะคะ แต่ พี ซี โอ เนี่ยบางทีก็หายเอง บางช่วงก็ไม่เป็น บางช่วงก็เป็นก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็เล่าเรื่องอาการอะไรกันไปหมดแล้ว มันมีอาการอย่างอื่นอีกไหมนอกเหนือจากสามอย่างนี้ สิ่งที่พบได้บ่อยก็คือเป็นอาการของคนที่น้ำหนักตัวเยอะ คืออ้วน แล้วก็อาจจะมีภาวะอินซูลิน ดื้อต่ออินซูลินได้ ทำให้เป็นพวกเบาหวานได้ ตั้งแต่อายุยังน้อยได้ หรือบางคนมีไขมันพอกตับ บางคนเป็นโรคนอนกรน หรือว่าหยุดหายใจขณะนอนหลับ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกันได้ คือประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของคนที่เป็น พี ซี โอ นะคะ ก็จะมีน้ำหนักตัวเยอะ แต่ไม่ใช่ว่าคนผอมเป็นไม่ได้ ก็อาจจะเป็นได้เหมือนกัน แต่พวกนี้หลักๆมันเกิดจากภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะ ทีนี้สาเหตุการเกิด พี ซี โอ มันคืออะไร หนึ่งก็คือการดื้อต่ออินซูลิน จะขอไม่อธิบายในรายละเอียดของกลไกนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าภาวะดื้อต่ออินซูลินนี่แหละ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด พี ซี โอ ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราควบคุมน้ำตาลให้ดี หรือว่าออกกำลังลดน้ำหนัก ภาวะดื้อของต่ออินซูลินหายไป เมนก็อาจจะกลับมาปกติได้นะคะ สอง อาจจะเกิดจากฮอร์โมนที่มันไม่ balance เช่น ฮอร์โมนเพศชายเพิ่มขึ้น หรือฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการไข่ตกมันผิดปกติก็ได้ หรือว่าสาม อาจจะเป็นจากพันธุกรรมก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการรักษากันบ้างว่าปกติแล้วรักษายังไง อย่างที่บอกถ้าคนที่เป็นสิวไปหาหมอสิว หมอสิวซักประวัติว่าเมนไม่มา หมอสิวก็ให้ยาคุมใช่ไหมคะ แล้วมันให้ยาคุมมันช่วยได้จริงหรือเปล่านะคะ ก็จะบอกว่าอย่างนี้ ถ้าสำหรับเรื่องสิว เออ ก็จะเป็นเรื่องของฮอร์โมนเพศชายที่เยอะใช่ไหมคะ แต่ถ้าสำหรับเรื่องของประจำเดือน เราต้องการให้เมนมันมาปกติ เพราะฉะนั้นคือถามว่าเมนไม่มาเป็นไรไหม คือถ้าเมนไม่มาเพราะไม่มีการสร้างเยื่อบุอ่ะ มันก็คือเมนไม่มา เช่นอาจจะไปให้ฮอร์โมนบางอย่างที่มันไม่สร้างเยื่อบุเลยเมนไม่มาก็ได้ หรือในคนเข้าวัยทองมันไม่มีการสร้างมันก็เลยเมนไม่มา อย่างนั้นนะไม่เป็นไร แต่ในกรณีแบบเนี้ยที่ไข่ไม่ตกอะค่ะ ฮอร์โมนอย่างอื่นมันจะยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นเยื่อบุโพรงมดลูกมันยังหนา ก็คือมันเหมือนมันมีอะไรที่พร้อมจะหลุดออกมา แต่มันไม่สามารถที่จะหลุดออกมาได้อะค่ะ พอมันค้างอยู่ในโพรงมดลูกเยอะๆเนี่ย มันมีโอกาสที่ทำให้เซลล์มันผิดปกติ หนาตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น และในที่สุดเป็นมะเร็งเป็นโรคร้ายได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือสิ่งที่เราอยากให้เมนมา คือเมนต้องมาเพราะต้องการชะ เยื่อบุที่ไม่ดีเนี่ยออกทุกๆเดือน ไม่งั้นทิ้งไว้นานๆ บางคนทิ้งไว้เป็นปีเมนมาที พวกเนี้ยเซลล์มันกลายเป็นมะเร็งในอนาคตได้ แต่มันใช้เวลานานนะคะ มันไม่ได้เป็นในเร็วๆ แต่มันมีโอกาสได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากให้เมนมา แล้ววิธีที่ทำให้เมนมาได้หนึ่งในวิธีนั้นก็คือการกินยาคุมกำเนิดแบบเป็นรอบๆ ก็คือกินทุกรอบเพื่อให้เมนมาแบบนี้ค่ะ พวกนี้มันจะทำให้เยื่อบุมันไม่หนาตัว แล้วเมนก็มาเป็นรอบๆ แต่ถ้าบางคนแพ้ยาคุมหรือว่าต้องไม่ได้เรียกว่าแพ้สิ คือเหมือนกับ เอ่อ กินยาคุมแล้วมีผลข้างเคียงเยอะในเรื่องของคลื่นไส้อาเจียนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะใช้เป็นฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่จะให้เป็นรอบๆ ก็คือเดือนหนึ่งประมาณ สิบ วัน ให้ทุกๆ สิบ วัน สิบถึงสิบห้า วันแล้วแต่หมอสั่งเลยค่ะ แล้วเพื่อให้เมนมาก็ได้นะคะ ทีนี้แล้วถ้าเป็นสิวล่ะ กินยาคุมมันช่วยได้ไหม จริงๆเราก็เริ่มต้นแนะนำรักษาด้วยการใช้ยาคุมเหมือนกัน คือถ้าใช้ยาคุมไปแล้วอย่างน้อย หก เดือนนะคะ แล้วสิวหาย เมนก็กลับมาปกติได้ ก็ถือว่าโอเคเลย ซึ่งถ้าเราไม่ได้วางแผนมีลูกตอนนี้ถามว่ากินยาคุมไปเรื่อยๆได้ไหม จริงๆก็กินต่อเนื่องไปได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ก็สิ่งที่สำคัญคืออยากให้ไปออกกำลังลดน้ำหนักด้วย เพื่อที่ทำให้ภาวะแบบร่างกายเหมือนอินซูลินมันกลับมาสู่ภาวะปกติ ทีนี้มันก็จะมีปัญหาอีกเรื่องคือในคนที่อยากมีลูกล่ะ การกินยาคุมมันไม่ใช่คำตอบอยู่แล้ว เพราะอย่างนั้นยังไงเขาก็ไม่มีทางมีลูกได้ใช่ไหมคะ ก่อนอื่นในคนที่อยากมีลูกก็ต้องบอกว่าไปเริ่มจากการออกกำลังลดน้ำหนักดูก่อน ถ้าเริ่มแบบนั้นแล้ว แล้วเมนมาปกติได้ทุกเดือน ไข่ก็อาจจะตกก็อาจจะท้องได้เอง แต่ถ้าในที่สุดไม่ได้ มันก็จะมียาที่ช่วยอยู่เหมือนกันค่ะ ก็เป็นยากระตุ้นไข่ให้ไข่มันโต แล้วก็มีการฉีดยาให้ไข่ตก อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นวิธีของ ของการมีลูกยากที่อาจจะต้องไปใช้วิธีช่วย เอ่อ ไป อันนี้ก็จะไม่ได้พูดในรายละเอียด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามารถที่จะทำให้มีลูกได้ไม่ต้องไปกังวล แล้วก็อย่าไปคิดว่าคนที่เป็น พี ซี โอ ทุกคนจะมีลูกยาก มันไม่เสมอไป หลายๆคนเนี่ยกลัว เพราะว่าคนที่เป็น พี ซี โอ ส่วนใหญ่อายุน้อยๆ คือมีสิวเมนไม่มาอายุน้อยๆเนี่ย กลัวว่าตัวเองจะมีลูกไม่ได้ คืออายุน้อยๆเนี่ยจริงๆมีไม่ได้ยากเลย แล้วก็คุณอาจจะไม่ได้เป็น พี ซี โอ แบบจริงๆ อาจจะเป็นแค่บางช่วงก็ได้นะคะ ทีนี้มันก็จะมีคำถามที่พบบ่อยเลยนะคะ ก็จะมาพูดทีละเรื่องมีทั้งหมด หก ข้อ อันแรกเลย คือ PCOS เป็นซิสที่รังไข่หรือเปล่า เวลาหมอบอกว่าคุณเป็น พี ซี โอ อย่าไปบอกคนอื่นนะคะว่าเป็นซิสที่รังไข่ อย่าไปบอกหมอคนอื่นว่าเป็นถุงน้ำที่รังไข่ มันไม่ใช่ เพราะว่าจริงๆมันเกิดจากไข่ไม่ตกเรื้อรัง บอกเขาว่าเป็นไข่ไม่ตกเรื้อรัง หรือบอกว่าเป็น พี ซี โอ เนี่ยแหละดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหมอจะสับสนว่าเป็นถุงน้ำหรือเปล่า ทำไมไม่ผ่าตัดหรืออะไร เพราะว่าโรคนี้มันไม่จำเป็นต้องผ่าตัด รักษาไม่หายด้วยการผ่าตัด แล้วมันไม่มีอะไรให้ผ่าตัดออกไปนะคะ การที่เราเห็นถุงน้ำเล็กๆเนี่ย มันไม่ใช่ถุงน้ำจริง มันคือฟองไข่เล็กๆที่มันค้างอยู่เท่านั้นแบบที่เล่าไปแล้วนะคะ สองก็คือถ้ามีคนถามเหมือนกันว่าแล้วไข่ที่ค้างไปนานๆมันจะเป็นอะไรไหม ถ้ามันไม่ฝ่อไปละอันมาอัลตราซาวด์อีกแล้วผ่านไปปีสองปีมันก็ไม่หาย ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ มันไม่กลายเป็นมะเร็ง ไม่กลายเป็นอะไรแน่นอน มันก็จะใช้เวลาค่อยๆฝ่อไป หรือบางทีมันฝ่อไปแล้วแหละ แต่มันไข่ไม่ตกใหม่ มันเริ่มรอบใหม่ มันก็เลยขึ้นมาใหม่แค่นั้นเอง ไม่ได้น่ากังวลนะคะ สามก็คือ มีคนคิดว่า เอ้ย ทำไมไปหาหมอบางคนบอกว่าเป็น หมอบางคนบอกไม่เป็น ต้องเชื่อหมอคนไหนดี อ่ะ มีแบบเนี้ยเกิดขึ้นเยอะเหมือนกัน เช่น หมอสิวบอกเป็น หมอสูบอกไม่เป็น หรือหมอสูคนนึงบอกเป็น หมอสูอีกคนบอกไม่เป็น คือจะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าช่วงเวลาที่คุณไปหาหมอคนนั้นน่ะ มันอาจจะต่างกัน อย่างที่บอกเลยว่าอาการใน คือเกณฑ์ในการวินิจฉัยอะ อิงอาการสองอย่าง แล้วก็อิงอัลตราซาวด์อีกหนึ่งอย่าง ถ้าคุณมีอาการสองอย่างแน่ๆ ยังไงเขาวินิจฉัยให้คุณแน่นอน แต่แค่ว่าอาการเนี่ยบางที เอ่อ เรื่องของฮอร์โมนเพศชายมันก็พูดยากเหมือนกัน เพราะบางทีคุณมีสิวเล็กๆน้อยๆ หมอเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันใช่หรือเปล่า หรือว่าเรื่องขนไม่ได้มีมากชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางคนเนี่ยถึงมีอาการแต่เจาะฮอร์โมนไม่ขึ้นก็มี แล้วเราไม่ได้จำเป็นต้องเจาะฮอร์โมนเสมอไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าอาการมันไม่ได้ชัดเจนมากทั้งสองเรื่องเนี่ย เขาก็จะยังวินิจฉัยไม่ได้ ก็ทีนี้ก็ต้องไปดูจากการอัลตราซาวด์ ซึ่งการอัลตราซาวด์ก็จะบอกว่าบางทีเราก็เห็นบ้าง บางทีเราก็ไม่เห็น เพราะบางคน บางเดือนไข่ตก บางเดือนไข่ไม่ตก คือเขาไม่ได้ไข่ไม่ตกตลอดไปก็มี หรือในบางคนเนี่ยไม่ได้เป็น PCOS แต่มันเป็นบางช่วงของรอบเดือนของคนที่ปกติเลย แล้วอัลตราซาวด์เห็นฟองไข่หลายๆฟองก็มี เพราะฉะนั้นบางทีมันก็จะวินิจฉัยเหมือนใช่แต่จริงๆไม่ใช่ หรือวินิจฉัยว่าไม่ใช่แต่จริงๆแล้วใช่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอบางคนก็เลยบอกว่าเป็น ผ่านไปสามเดือนไปหาอีกคนบอกไม่เป็น ก็เลยสับสนแบบเนี้ย มันก็เป็นไปได้ แต่จริงๆแล้วคือ มันไม่ได้มีอะไรชัดเจนแน่นอน แต่สิ่งที่แนะนำให้การรักษามันคือการออกกำลังลดน้ำหนัก และอาจจะเป็นเรื่องของการกินยาคุมเท่านั้นเองนะคะ ถัดมาคำถามที่พบได้ก็คือ คนที่เขาบอกว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศชายใช่ไหม แล้วมีผลกับเซ็กหรือเปล่า ก็จะบอกว่าก็อาจจะได้เหมือนกัน ถ้าในคนไหนที่มีฮอร์โมนเพศชายสูงจริงๆ ก็จะอาจจะมีอารมณ์ทางเพศได้เพิ่มขึ้นนะคะ ถัดมาก็มีคนสงสัยเหมือนกันว่าถ้าไม่รักษาปล่อยไปเลยได้ไหม ไม่ได้อยากมีลูกด้วย ไม่มีเมนก็สบายดีได้หรือเปล่านะคะ ก็จริงๆอันเนี้ยมันได้ตอบไปแล้วแหละว่าไม่ได้นะ เพราะถ้าไม่มีเมนมันจะเกิดโทษใช่ไหม มันมีโอกาสเป็นมะเร็งในอนาคตได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น อย่าเลย คือไม่งั้นเยื่อบุที่มันหนาเกินไป มันจะทำให้คุณมีปัญหาในอนาคตได้ ก็ควรจะทำให้เมนมาได้ปกตินะคะ ทีนี้ก็จะมีคนที่บอกว่า เออ แล้วถ้าท้องไปแล้วล่ะ สมมติท้องได้แล้ว ฉันจะไม่เป็น พี ซี โอ แล้วใช่ไหม ก็ต้องบอกว่ามันไม่เกี่ยวกัน คือตอนที่ท้องเนี่ยไม่เป็นอยู่แล้ว เพราะว่าตอนท้องไข่ไม่ตกแล้ว คือมันมีฮอร์โมนของการตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ แต่หลังจากคลอดแล้วมีโอกาสกลับมาเป็น PCOS ได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าพวก PCOS เนี่ยมันเกิดจากภาวะดื้ออินซูลิน เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกลับไปออกกำลังลดน้ำหนักอะไรแบบเนี้ย มันก็ถึงจะช่วยได้ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่เป็น พี ซี โอ แล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องของ PCOS สั้นๆ คือคนที่ไม่เคยได้ยินก็จะรู้สึกว่าโรคอะไรไม่ได้น่าสนใจ ก็โอเคเข้าใจนะ อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ทุกคนจะสนใจ แต่ถ้าคนที่เคยได้ยินหรือคนที่เป็นอยู่อ่ะ คิดว่าจริงๆมันมีคนที่สับสนแล้วก็สงสัยจริงๆว่าตัวเองเป็นหรือไม่เป็น ก็คือพยายามอยากจะบอกว่าไม่ต้องไปกังวลกับมันมากค่ะ คือบางช่วงคุณอาจจะเหมือนเป็น บางช่วงคุณอาจจะไม่เป็นก็ได้ คือเกณฑ์หลักๆมันคือเรื่องของเมนไม่มา เมนมาน้อยนะคะ เรื่องที่สองก็คือมีฮอร์โมนเพศชายเพิ่มขึ้น หรือมีลักษณะของเพศชาย ฮอร์โมนเพศชาย เช่น มีสิว เอ่อ ผิวมันขนดก อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายคือการอัลตราซาวด์ ซึ่งถ้าเรามีสองในสามข้อก็อาจจะเข้าเกณฑ์ในการวินิจฉัย แต่แต่ละช่วงก็ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญคือมันสัมพันธ์กับ เมตาบอลิกซินโดรม คือเกี่ยวกับความอ้วน เกี่ยวกับน้ำหนัก เกี่ยวกับภาวะของการดื้อต่ออินซูลิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะแนะนำเลยคือการออกกำลังลดน้ำหนัก เพราะมันอาจจะทำให้เมนคุณกลับมาปกติได้จริงๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ
ยังไงก็ฝากติดตาม porpear นะคะ ได้ที่ YouTube Channel Spotify Apple Podcast แล้วก็ Facebook กับ Blockdit ด้วยนะคะ ถ้าฟัง porpear แล้วพอใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แพรลาไปก่อนค่ะ